Setting นะครับฉากเวลาและสถานที่ นะครับเป็น หัวข้อต่อไปนะครับที่ผมจะมาเสนอแนะกับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ฉากนะครับก็เรียนมาแล้วตั้งแต่บทต้นๆว่าเป็นส่วนประกอบหรือองค์ประกอบสำคัญ อย่างหนึ่ง ของนิยายเช่นเดียวกันนะครับ ฉากหมายความถึงอะไรครับ ฉากไม่ได้หมายความถึงเฉพาะว่าฉากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นณฉากนั้นๆนะครับตบตีกันทะเลาะกัน make love กันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือมีความขัดแย้งแย่งชิงมรดกอะไรกันเป็นฉากๆไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับ ฉากเวลาสถานที่เนี่ยหมายถึงว่าเมื่อเรามี ธีมของเรื่องแล้วนะครับว่าเราจะเกิดขึ้นในยุคไหนสมัยใด เป็นอวกาศนะครับเป็นเมืองเนรมิตขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าเป็นสมัยอยุธยา สมัยพระนารายณ์นะครับ หรือจะย้อนไกลไปกว่านั้นเป็นยุคดึกดำบรรพ์ หรือเหตุเกิดขึ้นใน เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เกิดขึ้นในพ.ศ.นี้ หรือ จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกกี่ปี สมมุติว่าเราอยากจะเขียนถึง 2040 นะครับ นั่นก็คือฉากเวลาและสถานที่เหมือนกันนะครับที่เรา ต้องกำหนดไว้นะครับให้ถูกให้ต้องเพราะเหตุว่าอะไรเพราะเราจะได้ดำเนินเรื่องถูกต้องตามฉากเหล่านั้น เพราะว่าแต่ละอย่างมันจะมีองค์ประกอบของมันอยู่นะครับเราเขียนผิดยุคผิดพศอะไรอย่างนี้ไปเนี่ยก็จะทำให้ ถูกฟ้องนะครับด้วยเรื่องราวต่างๆ ถูกตำหนิได้ถูกตั้งข้อสังเกตได้ว่า ผิดยุคผิดสมัยไปนะครับ นั่นหมายความว่าฉากเวลาสถานที่มันจะทำให้ ตัวละครดำเนินเรื่องไปถูกต้องลักษณะอย่างนั้นนะแสดงกิริยามารยาทอย่างนั้นพูดจาได้สำนวนแบบนั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดของฉากต่างๆนะครับ ที่จะเป็น background ที่จะรองรับตัวละครรองรับพล็อตเนี่ย ก็จะต้องเป็นไปตามยุคสมัยนั้นนะครับ เราจะไปเขียนว่าในยุคหนึ่งที่ไม่มีรถยนต์ นะครับแต่ปรากฏมียานพาหนะที่คล้ายรถยนต์ ที่เราเขียนลงไปในเรื่องนั้นอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ หรือในอนาคตนะครับสมมติว่า 2040 อย่างผมยกตัวอย่างเนี่ย เราเพ้อฝันรถยนต์ในยุคนั้นจะเป็นอะไรเนี่ยซึ่งมันยังไม่มีอยู่จริง เราสามารถเพ้อฝันได้นะครับตรงนั้น การเพ้อฝันนั่นก็เหมือนกันว่าก็ควรจะอยู่บนรากฐานของความที่เป็นไปได้ นะครับ หรือเทคโนโลยีณวันนี้มีเทคโนโลยีอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราก็จะต่อยอดด้วยจินตนาการเราเช่นเดิมนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้ในอนาคต 2040 มันควรจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ หรือละครพีเรียดนะครับพีเรียดสมมติว่าเราย้อนยุคไปในยุคของ รัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นยุคที่รุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ การเปลี่ยนแปลง นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาในเมืองไทยนะครับ อันเนี้ย เราก็ต้องศึกษาตรงนั้นนะครับ ฉากเวลาสถานที่ถ้าเราต้องการฉากเวลาสถานที่ตรงนั้นนะครับพ.ศ.นั้นถึงพ.ศ.นี้นะครับ ในยุคนั้นเนี่ย มีอะไรที่เราต้องใส่ลงไปใน นิยายของเรา นะครับ พระเอกควรจะทำงานอะไรนะครับ นางเอกควรจะเป็นคนแบบไหนอยู่ รั้วไหนวังไหนนะครับ ยุคนั้น เราจะเขียนยุคตรงที่มีทาสอยู่ หรือเลิกทาสแล้ว เพราะว่าจะมีสองยุคอยู่ในรัชสมัยของท่านนะครับ ยุคที่ยังมีทาสอยู่ และยุคหลังจากที่ท่านเลิกทาสแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะเวลาสถานที่เนี่ยถึงมีความสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้นิยายของเรานะสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนะครับ งั้น อยากให้พวกเราฝึกนะครับ ให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็น สิ่งที่จะทำให้ผู้อ่านนะครับ ผู้เสพได้เห็นว่าเราเป็นคนที่รักการเขียนของเรานะครับ เรามีความประณีตนะครับ ในการที่ผลิตงานชิ้นหนึ่งออกมานะครับ ไม่ใช่ลวกๆนะครับ หัวมงกุฎท้ายมังกรนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยความเสื่อมศรัทธาจะมาถึง เราโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ